When you're just so incapable of getting past indie. Whoa, guess what? Another game over. I got burned, but you're the real loser. I don't know why I wasted my time with you.
เอาละครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับอ้าวอ้าว fail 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 โอ้โห ลืมปรับครีเอทีฟ เอาละครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่น map อ่า Valentine Day นะครับ ก็ เป็น map ที่เอ่อคุณนิวนิวนะครับ ไม่ใช่มิวครับนิวเกมเมอร์ทีวีเขาส่งมาให้เล่นนะครับ ก็เขาอยากให้เล่นนะครับ ก็เขาส่ง map มาให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละครับ ก็ ก็อยากให้เล่นนะครับ ก็วันวาเลนไทน์นะฮะ ก็ผมว่าก็จะมาเล่นตามคำขอนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำอะไรเนี่ยเฮ้ยกูทำอะไรเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีป้ายหรือเปล่า เฮ้ยไม่น่าจะมีครับ อะไรเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ โอเค <coughs> ไปกันเลย ไป ฮึบเอ้ย เอ้ยปีน โอ้โหย ฮึบ ฮึบ เฮ้ย จะปีนทำทำไมเนี่ย เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ขึ้นดิ ขึ้นดิขึ้น ฮึบเออนั่นแหละ ฮึบ ขึ้นนั่นแหละ ฮึบฮึบ ปีนยากมาก เวลามันเดินช้าจังวะ ฮึบ ขึ้นขึ้นฮึบ ตรงเดินลงเดินไป แล้วก็จะมีที่นอน save ไว้เอ้ยไม่ต้องนอนหรอก เอ้ยเดี๋ยว save ไว้ก็ดีนะ <coughs> เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตกอะไรอย่างเงี้ย มา ฮึบ โอ้โห สูงมากครับ นะโอเคลงไป อุ้ย โอเค เฮ้ยอะไรเนี่ย เก็บไปให้แฟนดอกไม้อ๋อ โอเค ก็ไปเลยไปเลย ไหนว่าอันนี้อะไรเนี่ย ขุดทะลุอะไรขุดทะลุไป โอเค เขาเรียกว่าฝากฟัน เออเขาเรียกว่าฝากฟันเพื่อฝากฟันเพื่อแฟนครับเดี๋ยวไปหนึ่ง ขุดตรงไป What the fuck เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เอาอีกแล้วกู <coughs> โอเคฮะ เสียเวลานิดนึงครับ แต่ว่าเราต้องตาม เราต้องตาม เออ เราต้องตามเนื้อเรื่องครับ <coughs> มา โอเคครับ เอ้ย ครับเทียน ไม่ใช่ ครับผิดอันนี่ว่ะ แล้วก็สแลก เอสแต็ก เอ้ย เออ สติ๊ก เออ ปึ๊บ ครับ เอ่ม นี่ โอเค มา ค่อยเร็วขึ้นหน่อย มา เฮ้ย นี่ไง นี่ไง มา ได้แล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ได้สติ๊กมาแล้ว นี่ครับ ได้แล้วครับ โอเค มา ไป ไปเลย อย่างนี้แหละครับ จะได้ไปเร็วๆสักทีครับ มา <coughs> ที่จริงแล้วไม่จำเป็นต้อง ขุด ขุดอันนี้ไปก็ได้นะเนี่ย มองไม่เห็นเลยวะ สิ ต้องตาม เราต้องตามเนื้อเรื่องไป ถ้ามันไกลไปก็ไม่ได้นะเนี่ยครับ โอเค ใกล้ถึงเส้นชัยเรื่องเนี่ย เฮ้ย ใกล้ถึงเรื่องเนี่ย เฮ้ย ดินแล้วมีดินแล้วครับ น่าจะใกล้ถึงแล้วครับ โอเค เส้นชัยครับ ไม่ ไหนดูสิ เดินขึ้นไป <coughs> มา รอเดี๋ยวนี้แหละ รอเดี๋ยวนี้แหละแม่จ๋า จะไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ ไม่เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ มันมี ที เอ็น ที ด้วยเวย อะไรนะ อ๋อเว้ยแล้ว นานสุดหัวร้อน ฮึบ ไปแล้วก็กูไปแล้ว อือหือ โอ้ย เล่น เล่นก็เข้าใจคิดนะ อืม กระโดดนี่บอกไว้ก่อนว่าเซียนฮะ ถึงละ ฮึบ เอาละ อยู่ไหน อยู่ไหน ขอบคุณที่เล่นแม่ เออ หรืออาจจะแมปอันมีภาคสอง อาจมีความภาคสอง โปรด โปรดอะไรวะ อะไรเนี่ย โปรด โปรดติ อะไรเนี่ย เฮ้ย กูงง แฟนคุณรอไม่ไหวจนหนีไป โอ้โห เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องทำได้เน่ามากฮะ <laughs> แฟนคุณรอไม่ไหวจนหนีไป ไปไหนล่ะ เอ้ย เมีย ไปไหนล่ะ มันหายไปไหนอะ เอ้ย ไม่ได้มัน หายไปไหนล่ะเมียจ๋า หนีไปไหนอะ โอ้โห เขาอุตส่าห์มาหาเนี่ย โอ้โห โอเคครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ก็ สามารถไปโหลดได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็แมปนี้ก็ ก็สนุก ก็สนุกไปอีกแบบนะครับ แต่มันจบง่ายเกินนะฮะ ก็ คุณนิวนะช่วย ปรับปรุงด้วยนะฮะ คือมันจบเร็วเกินนะฮะ ก็เออคือมันเป็นแมปที่ง่ายมากครับ อืม สำหรับผมอะนะ ไม่รู้หลายๆคนอาจจะง่ายหรือเปล่า เพราะว่า คนที่กระโดดไม่เป็น คนที่แบบไม่ไม่ถนัดพวกกระโดดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ มันก็จะแบบคล้ายๆแบบว่าตกบ่อยๆ แล้วก็ต้องไปเริ่มใหม่อะไรอย่างงี้ แต่ว่าผมเป็นคนที่แบบชอบกระโดดอยู่แล้ว เออ พวกแมปกระโดดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ยากสำหรับผมเลยฮะ แต่ผมก็ไม่ค่อยแคสให้ดูสักที เพราะแมปกระโดดมัน คือมันง่ายฮะ แต่มัน แต่ว่าผมก็ไม่ใช่ว่าได้ ได้ ได้ทุกอันนะ เพราะว่า มันก็ต้องมียากบ้างแหละฮะ เพราะ เพราะว่าแมปกระโดดมันก็มันไม่ได้มีอันง่ายอย่างทุกอย่างเนาะใช่ไหม ก็ทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายไปหมดนะ โอเค จบคลิปสักทีกู เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปกินแอปเปิลกัน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ความจำก็เต็มครับผมนะครับ ไปแล้วครับ เอา ไปแล้วครับ